อ่านอะไรเยอะแยะ อ่านเยอะก็ไม่รู้เรื่องงั้นอ่านน้อยดีกว่าไม่เหนื่อย
แต่วันธรรมดาก็ดีคนไม่ค่อยเยอะ
ใช่ เยอะที่เปิดแล้วนะไม่ค่อยเท่าไหร่
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง
ได้เลยจ้ะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถ ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่255ต้นทางจากสถานีธนบุรี สุดปลายทางสถานีหลังสวนค่ะ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลอง สถานีโพธาราม สถานีสวนเสมียนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่